อันนี้ของงัวนะ เขาเบิ่งออกเลยแม่นบ่ แต่ของควายมันสิเป็นหนาๆ เป็นหยาบกว่านี้ ข้อยบ่ค่อยมักของควายปานใดขนาดนี้นะ อันนี้เขามักของงัว แต่ของควายเขามักตับมัน
ของเมียได้สะ
ของเมียมักวัดแนว ขี้ข้าก้นก็ล้างให้
เออ
เอ้า ความรักเนาะ โอ้
เดี๋ยวดูก่อนว่า
บ่ มันเป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อ มันเป็นเอ็นมันเนาะ
เออ เป็นเอ็น เป็นหยัง มา มา มา
ดูก่อน ดูก่อนว่ามันเป็นเอ็นหรือเป็นอะไร
มันมีเลือดซึมมานั่นแหละ มันของแท้ พี่น้องหมู่ไหน แซลมอนบ่จักตับหย่อน แม่อย่าไปเล่นของแม่ มาอ่อนย่อนๆ มากัดจะคำเนี่ย อยากกิน
บ่ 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 บ่
เอาไว้
เอาสิล้างซะก่อน เออ ข้าวเด่นเลือดมันนี่ ซอยก่อน
เพิ่นพี่น้องจะไปล้างออกว่าเนี่ย แต่กินสดๆ แล้วเนาะ มันก็มีเลือดซึมแบบนั้นน่ะ ของแท้มัน
บ่
ข้อยยังเขาเจ้าเก็บดอกดาวเรืองมากินกับข้าว มันกินได้อยู่เนาะ มากวนนะพี่น้อง ตับหย่อนนะเนี่ย อันนี้ตับหย่อนเนาะ
เรียกพ่อเพชร
ขึ้น ขึ้น เดี๋ยวก่อนลูก ไป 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 เอา ยืดใส่แล้ว เพราะว่าพ่อไว้นั่น
เอาสนใจไหมนะ